เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่มช.นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแหล่งรวมนักศึกษาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่หลาย ๆ คนมารวมกันออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะแสงใกล้หมดแล้วนะคะ เป็นเวลาแบบ
เดี๋ยวเราต้องรีบไปถ่ายรูป
ใช่ต้องรีบไปถ่ายรูปกันก่อน แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินที่ตลาดกันแต่ยังไม่บอกแล้วกันว่าตลาดไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะอุ้ยแต่ว่าแบบบรรยากาศดีมากเลยอะชอบปะ
ดี มาก
เออดีมากดีมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนเนาะ และตอนนี้คะเราก็มาอยู่กันที่กาดหน้ามอเชียงใหม่ วันนี้เราจะมาหาของกินกันนะคะ คือหิวข้าวมาก
ใช่
เดี๋ยววันนี้มี quest ให้ทำ
เวทอะไรอ่ะ
รู้จักไม้จิ้มฟันไหม
รู้จักดิแค่อยู่ทุกวันไม่รู้จักได้ไง
นั่นแหละคือ quest
ยังไงอ่ะ
ให้เรากินไม้จิ้มฟันเหรอ
ใช่เอาไปแทะอะไรเนี่ย ก็คือเราจะสั่งอาหารมาหมดเลย
อ่ะ
แต่ ส่วนมากเขากินกันใช้ช้อนกันใช่ไหม แต่เราจะให้กินโดยการใช้ไม้จิ้มฟันกินให้หมด
อ่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันกินข้าวเนี่ยนะ มันจะกินยังไงอ่ะ
อันเดียวเลย ให้สองอันก็ได้
โอเคค่ะตอนเราคำท้านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินทุกอย่างด้วยไม้จิ้มฟันกันสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแจนจะทำได้หรือเปล่าเราจะลำบากขนาดไหน ไปดูเลย หิวข้าว แต่แรกที่เราจะไปกินนะคะ ตอนนี้กำลังมองอยู่ของกินเยอะมากที่เนี่ย เยอะแบบไม่รู้จะเลือกอะไรกินอะไรดี แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากกินนะคะ เอามาม่าค่ะ เอาเป็นมาม่าน่องไก่ ใส่ผงมาม่าด้วยนะคะ แต่ต้องใช้ไม้จิ้มฟันกินนะกินเป็นเส้นด้วย แต่ว่าเรากินได้เว้ย เดี๋ยวลองดู
ไอ้เมื่อกี้ก็เส้นไปแล้วอีกเหรอ
อยากกินสุกี้ด้วย
อ่ะ
อยากกินสุกี้ก็เลยมาสั่งสุกี้ อยากกินเป็นสุกี้ปลา เอาสุกี้ปลาค่ะ สุกี้แห้ง สั่งเละหิวครับ น่ากินมาก อย่างที่สอง
นี้อ่ะเอาอันนี้
ฮะ จะกินอันนี้ ข้าวโพดค่ะ ใช้ ไม้จิ้มฟันกินนะ เท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
โอนได้ไหม
ได้เลยครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้
ข้าวโพดอบเนย เนยกรอบ กินยังไงวะ
พี่แจง ฉันอยากกินไอติมทอด
ไอติมผัดหรือไอติมทอด
ไอติมทอด
ผัดก็มี
ทอด
โอเคเดี๋ยวทั้งผัดทั้งทอดเลย พรามน่ากินแล้วนะคะแล้วเราก็ลืมอุปกรณ์ไม่ได้หลังจากที่เราโดนทามานั่นก็คือ ไม้จิ้มฟัน
ว้าว
กินยังไงวะกินข้าวกับไม้จิ้มฟันไม่เคยกินแกเคยกินปะ
ก็บางทีก็ขี้เกียจก็ใช้แต่ส้อมแต่ไม้จิ้มฟันไม่เคย
มาเรามาลองกันดีกว่าหิวมากรอบเนี้ยอย่างแรกที่เราจะลองนะคะก็คือนี่สุกี้ กินสุกี้แห้งกันดีกว่า
โหแกดูหน้าตาของสุกี้
อิ่มชัวร์
โจทย์ก็คือต้องกินให้หมดนะ
เฮ้ยอร่อย เผ็ดเหมือนกันนะแต่อร่อย
น่าจะใช้แค่อันเดียวเองเหรอ
ก็ให้ทานมาจิ้มฟันไม่เหรอ
มันก็เพิ่มอีกอันหนึ่งนะ
พยายามก่อน
อันนี้มันคีบเส้นไม่ได้เนี่ย
พยายามแป๊บ
เฮ้ย ได้จริง
ถือว่ามีความพยายาม
เฮ้ยผมเข้าปาก
อ๋อผมเข้าปาก
ถือว่าดี ขอเวลาสัก ครึ่งวันอ่ะเดี๋ยวกินให้หมด ใช้เชฟสองอันได้ไหมครับ
ใช้มันได้
มา
แลดูเหนื่อยเหนื่อยนะ
มีคำใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
อืม อันนี้คืออะไรร้อน
เอามือไปที่นึง
เฮ้ยกระเด็น เฮ้ยแต่เส้นเขายืดจริงอะ
ทำได้ครับ ทำต่อไปมา ถ้วยต่อไปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เป็นเส้นมาม่าแต่ว่าที่เอาช้อนมานี่ไม่ได้เอามากินนะเอามาคลุกเครื่องปรุงนะคะไม่อย่างนั้นผมร่วงแน่นอน อันนี้คือจะใส่เครื่องปรุงมาม่ามาด้วยอุ้ยแต่ไก่น่ากินมากเลยอ่ะ
ห้ามแอบเฉาะเด็ดขาด
ไม่เฉาะไม่เฉาะไม่เฉาะ จะไม่มีการเฉาะใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น แค่เอามาคนแค่เอามาคนเฉยๆค่ะ ทำไมชีวิตฉันต้องลำบากขนาดนี้วะเดี๋ยวลองกินไก่กันก่อน ถ้าไก่ไม่เปื่อยเนี่ยโอ้โห เห็นปะล่ะโคตร easy อ่ะ
แต่พอยคือต้องกินเส้น
ค่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะ อันนี้ไม่โกหกอันนี้เรื่องจริงอร่อยจริง
มีความมาแดปแล้วตอนนี้เริ่มมีความมาแดป กินผักด้วยต้องกินผักด้วย
ใครว่าใช้ไม้จิ้มฟันแล้วกินไม่ได้อะ กินได้ค่ะคำใหญ่ด้วย
ตายตายตาย
ไม่ได้กลัวกลัวแทงเหงือกมากเลย
ดี
อันนี้น่าจะอร่อยแล้วล่ะ
ต่อไปคือเลือดยังติดฟันอยู่เลยเมื่อกี้ขอแคะได้ไหม
ไม่ได้นะมันอุปกรณ์ใช้กิน
ต่อไปข้าวโพดนะคะข้าวโพดอบเนยไอ้ปางอยากกินแต่ไม่ได้อยากกินด้วยเลยทำไมฉันต้องถ่ายด้วยวะ
แต่มันเป็น challenge ของแกไง
ก็แกก็กินเองดิ
ไม่ฉันก็มี challenge ของฉัน
ฉันไม่ได้กินยังไงอะ
แกก็ต้องสู้ดิ
ถ้าเราจิ้มแล้วมันได้แค่อันเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความเร็วทุกคนเดากันนะคะว่าไม้จิ้มฟันหนึ่งอันจะจิ้มข้าวโพดติดกี่เม็ดหนึ่งสองกี่เม็ดแกว่ากี่เม็ด
2 เม็ด ไม่ได้สักเม็ดอีกรอบนึง3 ที
เฮ้ย2 เม็ดจริง
อร่อยปะ
มันก็อร่อยอ่ะ
เอาแกต้องเพิ่มความเร็วเข้าไปอีก
มันกินยากมากเลยอ่ะ
เอาเรื่อง จิ้มให้มันมีน้ำหนักหน่อย ให้มันมีน้ำหนักหน่อย
ต้องใช้สองอันไหม
ฉันลองดิฉันลอง
อ่ะ
นี่นะทุกคนวิธีการจิ้ม พลิกด้านมันนะคะแล้วก็จิ้มลงไปนะคะ
ส่วนเราก็จะรับประทานได้แต่ละเม็ด
นี่อ่ะ แกเป็นคนใจร้อนตั้งแต่เมื่อไหร่พี่แจง
เดี๋ยวนะเอาตรงๆ เหมือนชีวิตแบบว่างมากอะไม่มีอะไรทำอะให้รีบๆกินข้าว ไม่ได้ต้องค่อยๆกิน ด้วยไม้จิ้มฟัน
อ่ะข้าวโพดไม่เอาใช่ไหมไม่อยากกินข้าวโพดใช่ไหม เนยกรอบ
โอ้โห กินยังไงอะ มันจิ้มยากเหรอเว้ย นี่ถ้ามันจิ้มแรงๆแล้วมันจะแตกใช่ปะเราต้องใช้วิธีการค่อยๆหมุนมันเข้าไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยได้แล้ว เก่งนะเนี่ย ฉลาดนะเนี่ย ฉันนึกว่าฉันจะสามารถปราบแกได้ลงแล้วเชียว ไม่มีใครเอาผู้หญิงคนนี้ลงจริงๆ เกินปุยมุย
มีอะไรเท่านั้นแหละที่เอาแจงลงได้อะ
อิ่มปะ แค่ต้องของหวานเพิ่มปะ ไอติมทอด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  มา ไอติมทอดกัน
โอ้ เป็นยังไงอ่ะ
เร็วไอติมทอด เดี๋ยว
อันนี้คือไอติมผัก
เออแหละอันนี้ที่อยากกิน เอาอะไรดีอ่ะ เยอะมากเลยนะนี่
โหเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
มีแนะนำไหมคะ
ถ้าแนะนำเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็แมคเบอรี่ค่ะรสชาติแบบจะรสชาติเปรี้ยว สตรอเบอรี่โยเกิร์ตไหม หรือว่าสตรอเบอรี่กล้วย
โยเกิร์ต
เอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ คือคนมันก็สรรหาจะกินอะเนาะแบบ คอนเทนต์ตัวเองอะกินได้ไม่กินคอนเทนต์คนอื่นอยากกินให้มันกินยากเข้าไปอีก ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะกินยากขนาดไหนจะกินได้หรือเปล่าต้องคือดูจากทรงแล้วอะก็คือต้องกินตอนที่ยังไม่ละลายเพราะถ้าละลายนี่คือหมดสิทธิ์เลยนะคะต้องรีบ สวย
ฮะ กินเลยเดี๋ยวละลาย โหเออ
มันกินไม่ยากทุกคนนี่
มันกินไม่ยากแต่มันเย็น
โอ้โห
เอ้ายังไม่หมดเลย
ก็สำหรับวันนี้นะคะการกินด้วย ไม้จิ้มฟันก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วด้วยโอกาสหน้ามอเราทำสำเร็จแล้วนะคะถ้าใครอยากมากินเนี่ยอย่าลืมมาได้นะคะเผื่อใครแบบแวะเวียนมาที่เชียงใหม่นะคะลองมาดูที่นี่เนี่ยอาหารของกิน เยอะมาก อร่อยด้วยนะคะแล้วก็มี ไอติมผัดที่จะเริ่มกินยากแล้ว เริ่มละลายแล้วตอนนี้ต้องขอแบบรีบๆกินให้หมดก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยไม้จิ้มฟันเอาไม่อยู่แน่นอน สำหรับครั้งนี้นะคะ Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็ต้องอย่าลืมพกไม้จิ้มฟันไปด้วย